สวัสดีค่ะ นี่ลิลลี่คนผู้ให้เนาะค่ะ กะสิได้มาเอาแนวข้าวปลูก สิมาคัดแนวข้าวปลูก คือสิเลือกข้าวเหนียวออกจากข้าวเจ้า สิมันปนมาเนาะ ว่าสิไปใช้เป็นพันธุ์ในโอกาสหน้า ถ้าเฮาบ่เลือก เวลาเฮาไปหว่านไปหยังกะสิมีข้าวเหนียวปนไปนำเนาะ ค่ะ เดี๋ยวตามมาเบิ่ง อันนี้คือข้าวที่เลือกไว้แล้ว อันนี้ข้าวปลูก แต่สิมาเลือกเอาข้าวเหนียวที่ปนออก เด้อ เลือก จ้า นี่ก็คือข้าวที่ปนมาเนาะ บ่ได้แม่นน้อยๆ ปนมานำข้าวเจ้า จักข้าวอีหยังแหละ มันเป็นข้าวเหนียว ก็ต้องเลือกออก ยามไปขายเพิ่นเห็นบ่ได้เด้นี่ เสียเบิดเลยล่ะ บ่ได้มันง่ายๆเลย เฮ็ดไร่เฮ็ดนา พี่น้องเอ้ย ค่ะ มาเลือกหญ้าเลือกข้าวปนออกแล้วเนาะ เฮาก็สิหามัดที่หนักๆ มีเม็ดข้าวงามๆ ถ้าเฮ็ดเอาไปเฮ็ดพันธุ์เนาะค่ะ เอาสิมาฟาดลงกระด้ง ทางระบาด ก็มาคัด เลือกเอาแต่เม็ดงามๆเนาะ ที่เหลือแต่ข้าวเม็ดคุณภาพ อ๋อ มาเท นี่ก็คือ เมล็ดพันธุ์ สำหรับ ใช้ในปี ต่อไป แต่สิมีแต่เม็ดงามๆที่เราคัดสรรมาเนาะ ค่ะสำหรับคลิปคัดพันธุ์ข้าวนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็สำหรับมื้อหน้ากะเสียรถมาสีนะคะเสียใหม่เบิ้งคือเก่านะคะเนาะ จังได้กะ ฝากกด ติดตามกดดูกดชมให้ดีๆด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็จะไปกับตะวันลับฟ้าบรรยากาศ สวยงามมาก ตะเวนตกดินนั่นเองเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ